สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารรอบรั้วอาเซียนกันในอาเซียน 4.0 ออนไลน์ค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาเวลาเดิมนะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแอมมี่ทวันรัตน์และก็พี่เหน่งสุกัญญาเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบหลากหลายสถานการณ์ในอาเซียนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์ของเวียดนามเขาด้วย ช่วงนี้ดูภาคส่งออกจะน่าเป็นห่วงสักหน่อยนะคะ เพราะว่าติดปัญหาส่งออกไปยังประเทศพัฒนาแล้วไม่ได้ เนื่องจากมาตรการสีเขียวนี่แหละค่ะที่น่าจะเป็นข้อดีนะสำหรับโลกของเราแต่กลายมาเป็นข้อเสียสำหรับภาคส่งออกเวียดนามได้อย่างไรวันนี้มีรายละเอียดนะคะ
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ
ข่าวแรกนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามความสัมพันธ์ระหว่างจีนและก็ฟิลิปปินส์นะคะที่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในชาติในอาเซียนที่ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับสหรัฐเป็นพิเศษนะคะ ล่าสุดนี้ในฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน เดินทางไปเยือนฟิลิปปินส์เขาจะหารือกันเรื่องอะไร วันนี้มีข้อมูลมาฝากกันค่ะ จาก Global Times นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้เดินทางไปเยือนฟิลิปปินส์เพื่อเจรจากับคุณเอนริเก้มานาโลค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์นะคะในประเด็นความขัดแย้งทะเลจีนใต้นี่แหละ
อืม
ทางฝ่ายของจีนเขายืนยันนะคะว่าพร้อมจะทำงานกับฟิลิปปินส์ค่ะเพื่อให้บรรลุฉันทามติระหว่าง ผู้นำของสองประเทศ
Our leaders have agreed
เพื่อที่จะได้แก้ไข
that our differences in the West Philippine Sea are not the sum total of our
ปัญหาที่แตก ต่างนี้อย่างเหมาะสมค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าฝ่ายฟิลิปปินส์นะคะบอกว่า
relations. These differences should not prevent us from seeking ways of managing them effectively,
ความเห็น ที่แตกต่างในทะเลจีนใต้ ของฟิลิปปินส์เนี่ย ไม่ใช่ความสัมพันธ์
especially with respect to the enjoyment of rights of Filipinos, especially fishermen or fisherfolk,
ทั้งหมดที่ ฟิลิปปินส์ มีต่อจีนนะหมายความว่าเขายังมีแง่ อื่นอีกด้วยทั้งทางด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรม
whose livelihood and general well-being
นะคะ แต่ว่าความแตกต่างนี้เนี่ยไม่ควรเป็นอุปสรรคในการหาทางจัดการอย่างมีประสิทธิภาพการ
are undermined by incidents and
จัดการก็คือการจัดการในทะเลจีนใต้ที่เขา
actions in the West Philippine Sea.
ค่ะ
ขัดแย้งกันนั่นแหละค่ะทีนี้คุณฉินกังเนี่ยก็บอกว่าได้เข้าพบกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะคะในการเยือนครั้งนี้ด้วยโดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนบอกว่าทั้งสองประเทศจะต้องเข้าใจทิศทางความสัมพันธ์ในระดับทวิภาคีนะคะให้ถูกทางนะคะต้องสื่อสารกันให้ลึกซึ้งนะคะต้องส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนะคะแล้วก็หาทางเอาชนะความแตกต่างแล้วก็ข้อบาดหมางขจัดสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่ากล่าวถึงใครนะคะ
อืม ค่ะ
สร้างเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาความร่วมมือแล้วก็ต้องสร้างหลักประกันว่าความสัมพันธ์จีนฟิลิปปินส์นั้นต้องพัฒนาไปอย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูความเห็นของนักวิชาการจีนกันบ้างนะคะ คุณซูหลีปิงค่ะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาสถาบันสังคมศาสตร์จีน มองว่าการเดินทางไปเยือนฟิลิปปินส์ครั้งนี้เนี่ยคือการแสดงความจริงใจต่อการแก้ปัญหาขัดแย้ง แล้วก็ย้ำถึงความสัมพันธ์ยิ่งยวดที่จีนมีต่อฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งการเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนนั้นเป็นการปรับความสัมพันธ์กับฟิลิปปินส์อย่างทันท่วงทีค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกัน หลังจากที่สหรัฐเข้าไปใช้ฐานทัพในฟิลิปปินส์เพิ่มเติมขึ้นอีกตอนนี้รวมเป็น 9 แห่งแล้วนะคะ ในพื้นที่ใกล้กับเกาะไต้หวัน และก็ดินแดนขัดแย้งในทะเลจีนใต้ด้วย เป้าหมายของสหรัฐก็คือเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับจีนนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการร่วมซ้อมรบครั้งใหญ่สุดไประหว่างวันที่ 11 จนถึง 18 เมษายนที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ
โอ้โหไอ้การซ้อมรบเนี่ยน่ากลัวมากแล้วก็ต่างคนต่างซ้อมด้วยนะเราเองอยู่ประเทศไทยก็กลัวเหมือนกันนะคะนักวิเคราะห์เขาบอกว่าการที่กองทัพสหรัฐเข้าไปใช้ฐานทัพของฟิลิปปินส์มากเช่นนี้นะเป็นการทำลายความมั่นคงในภูมิภาคแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศจีนซึ่งจีนก็หวังว่าประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นะคะคุณมาโกสจูเนียร์เนี่ยจะตระหนักถึงความจำเป็นในการรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลแล้วก็ละเอียดอ่อนกับทั้งจีนแล้วก็สหรัฐซึ่งก่อนหน้านี้นะเขาเป็นประเทศแรกในอาเซียนเลยนะเมื่อต้นปีที่เดินทางไปเยือนจีนแล้วก็ได้ข้อตกลงทางเศรษฐกิจอะไรมามากมายเลยแต่วันนี้มีความไม่ลงรอยกันนิดหน่อยเรื่องความมั่นคงซะแล้วในภูมิภาคนี้นะคะ
ค่ะ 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 พาคุณผู้ชมขยับไปดูสถานการณ์ของสิงคโปร์กันบ้างนะคะสำหรับรายนี้เนี่ยตอนนี้ก็เจอปัญหาส่งออกเหมือนกันนะแต่เป็นเฉพาะหมวดนะคะก็คือกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นี่ละค่ะทางฝ่ายของธนาคารกลางแห่งสิงคโปร์หรือว่า
อืม ค่ะ
MAS ได้รายงานนะคะว่าการเติบโตของสิงคโปร์ปีนี้อาจจะไม่แน่นอนค่ะเพราะมีปัญหาปริมาณอุปสงค์ทั่วโลกในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตัวหนุนเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกที่มันลดน้อยถอยลงมาโดยเฉพาะความต้องการสินค้าในตลาดสหรัฐยุโรปและก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะยกเว้นเพียงแค่ตลาดจีนค่ะที่ยังคงมีแนวโน้มเศรษฐกิจจะเติบโตและก็ฟื้นตัวได้หลังจากเปิดประเทศผ่านพ้นช่วงของโควิด -19 มาค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้ว ซึ่งตอนนี้บูมมากในอาเซียนเนี่ย โอกาสจากการเปิดประเทศของจีนนะ ที่จะทำให้เกิดการส่งออกจากเอเชียแล้วก็สิงคโปร์เนี่ย ก็คิดว่าค่อนข้างจะเงียบนะคะในปีนี้ ส่วนแนวโน้มของภาคการเงินของสิงคโปร์ก็อ่อนตัวลงเช่นกันนะคะ ท่ามกลางอัตราดอกเบี้ยที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็ความปั่นป่วนในภาคธนาคารของสหรัฐและก็ยุโรปค่ะธนาคารกลางของสิงคโปร์ก็เตือนด้วยนะคะบอกว่าการปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานท่ามกลางความขัดแย้งของการค้าสหรัฐและจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกเลยแล้วก็ขยายไปสู่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของสิงคโปร์ด้วยนะคะภาคอิเล็กทรอนิกส์ของสิงคโปร์นะเขาบอกว่ากินสัดส่วน42%ของภาคการผลิตทั้งหมดนะคะหรือว่าคิดเป็น10%ของ GDP ของประเทศนั่นเองปัจจัยเหล่านี้นะคะอาจจะมีข้อดีนะคะมีข้อดีอยู่นิดนึงก็คือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงเนี่ยอาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยชะลอตัวหรือลดลงนะคะแต่ว่าราคาสินค้าและบริการก็ยังคงเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่นะคะธนาคารกลางส่วนใหญ่นะคะต้องการตามที่ธนาคารส่วนใหญ่ต้องการนะคะและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยนั้นยังคงสูงเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูตัวเลขข้อมูลของสินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์ในตลาดโลกกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้การค้าสินค้าอุตสาหกรรมในตลาดโลกโดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์ชะลอตัวลงตั้งแต่ปลายปี 2565 แล้วค่ะ และก็หนักข้อขึ้นอีกในช่วงต้นปีนี้นะคะ ส่วนเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าสำคัญของสิงคโปร์ก็อยู่ในภาวะที่ไม่ดีนักค่ะ ส่วนประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ 5 ชาติของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม มีอัตราการเติบโตร้อยละ 4.6 ลดลงจากร้อยละ 5.8 เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นทั่วโลกนี้ก็นับว่าเป็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในระบบการเงินนะคะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินทั่วโลกแล้วก็แนวโน้มการเติบโตด้วย ถึงแม้ว่าระบบการธนาคารของสิงคโปร์เนี่ยจะมีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี แต่สภาวะอัตราดอกเบี้ยที่สูงสุดท้ายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคการเงินในไตรมาสถัดไปของสิงคโปร์ด้วยค่ะ เพราะว่าอุปสงค์สินเชื่อเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มอ่อนตัวลง บริษัทต่างๆ พยายามลดดอกเบี้ยแล้วก็ชำระคืนเงินกู้ให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วยนะคะ
ก็ไม่มีใครอยากจะมีหนี้เยอะนะแล้วก็ดอกมันเยอะก็เลยต้องรีบใช้มันก็ไม่เป็นผลดีกับคนออกกู้นะคะแต่นี้เราไปดูที่เวียดนามเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบนะคะจากมาตรการสีเขียวที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยออกมาทำให้การส่งออกของเขาเนี่ยลดลงด้วยนะคะเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
VN Express รายงานอ้างนายเหงียนหองเดียนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของเวียดนามซึ่งออกมาเผยว่าเวียดนามกำลังพบกับความท้าทายและได้รับผลกระทบอย่างมากในการส่งออกสินค้าไปประเทศพัฒนาแล้วนะคะที่เวลานี้หันมาใช้มาตรการสีเขียวตามแนวทางรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างความยั่งยืนค่ะโดยคุณเหงียนเนี่ยกล่าวว่าในเบื้องต้นนะคะการออกมาตรการสีเขียวก็ดูมีเหตุมีผลนะคะแล้วก็เป็นธรรมเพราะว่าต้องการปกป้องสภาพภูมิอากาศกระตุ้นให้ผู้ผลิตสินค้าหันมาใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะเพื่อลดคาร์บอนในการผลิตสินค้าแล้วก็การส่งออกเนี่ยจะต้องมี
อืม
ผลิตจากสินค้าที่ลดคาร์บอนแต่หลังจากนั้นนะคะก็ได้เพิ่มมาตรการที่หนักข้อขึ้นซึ่งเขาบอกว่ามันไม่เป็นธรรมกับประเทศที่กำลังพัฒนาที่ยังเดินตามหลังแล้วก็การพัฒนาพลังงานสะอาดน่ะตามไม่ทันประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมมาดูกันนะว่าในระดับโลกเนี่ยประเทศพัฒนาแล้วที่เขาใช้มาตรการสีเขียวแล้วเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ก็ได้แก่สหภาพยุโรปหรือว่า EU ค่ะ ได้ออกมาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดนนะคะ หรือว่า Carbon Border Adjustment Mechanism ไป สาระสำคัญของมันเนี่ยก็คือให้ผู้นำเข้าสินค้าไป EU ต้องแจ้งปริมาณสินค้าที่นำเข้าในรอบ 1 ปีก่อนหน้าเลยนะคะ และก็ต้องแจ้งปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนของสินค้านำเข้าเหล่านั้นด้วย รวมถึงต้องซื้อใบรับรอง CBAM ตามมาตรฐานการปล่อยก๊าซด้วย ซึ่งราคาใบรับรองก็จะอ้างอิงตามราคาซื้อขายใบอนุญาตปล่อยก๊าซคาร์บอนในตลาดคาร์บอนของ EU นี่ละค่ะ ตามราคาวันที่ 1 ธันวาคมของปี 2565 ที่อยู่ที่ 85 ยูโรต่อ 1 ตันคาร์บอนนะคะ และ EU เขาก็ใช้มาตรการสีเขียวนี้กับทุกประเทศเลยล่ะคุณผู้ชมและการใช้มาตรการสีเขียวเหล่านี้ก็ทำให้การส่งสินค้าของเวียดนามลดลงอย่างชัดเจนนะคะร้อยละ 11.8 ในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ มูลค่าการค้าลดลงมาอยู่ที่ 2.765 ล้านล้านบาท โดยสินค้าที่ส่งออกของเวียดนามไปตลาดใหญ่ทั่วโลกลดลงในทุกตลาดเลยนะคะ
อืม
ตัวอย่างเช่น ตลาดสหรัฐลดลงร้อยละ 19.4 ส่วนตลาดเอเชียลดลงร้อยละ 7.3 ตลาด EU ลดลงอยู่ที่ร้อยละ 9.7 นะคะ
อืม
โดยสินค้าที่มียอดส่งออกลดลงเนี่ยก็ครอบคลุมหลากหลายหมวดนะ อย่างเช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน รวมไปถึงสิ่งทอด้วยค่ะ
อันนี้เป็นข่าวร้ายทีเดียวนะพี่ว่านะเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยประเทศไทยเองเราก็ต้องใช้เกณฑ์นี้เหมือนกันถ้าบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้นะเขาก็จะส่งออกลดลงเหมือนกันนะคะซึ่งมาตรการสีเขียวนะคะเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตทางหนุนของเวียดนามนะคะถ้ารัฐบาลไม่มีแนวทางแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะคาดว่าจะไม่สามารถส่งออกได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในปี
ค่ะ ค่ะ
2566 แล้วก็ปีถัดๆไปด้วยนะคะทางด้านสมาคมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มของเวียดนามเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องนะคะให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้ผู้ประกอบการในเรื่องนี้ด้วยนะคะใครก็ตามที่ต้องการส่งออกไป
ค่ะ
EU หรือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมานะคะแล้วก็ช่วยเหลือแรงงานในภาคสิ่งทอด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าว่างงานกันเยอะมากเพราะว่ามันไม่มีออเดอร์ก็เลยต้องมีการปลดคนงานนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลเวียดนามต้องไปแก้กันทีเดียวค่ะว่าเป็นเรื่องที่เขาเองกำลังอยากจะเร่งพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศแต่ว่ามาเจอเหมือนกับเป็นต้นทุนทางการผลิตอย่างหนึ่งเลยนะแล้วก็สำคัญมากด้วยนะคะก็ต้องตามกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้เสียเปรียบพอสมควรเลยนะเพราะต้องมีต้นทุนนี้เพิ่มขึ้นมานะคะเอาล่ะพาคุณผู้ชมมาดูข่าวดีของผู้ผลิตนะคะหรือว่าเกษตรกรทุเรียนไทยค่ะก็คือสามารถที่จะส่งออกขึ้นรถไฟสปป.ลาวจีนนะพุ่งตรงไปถึงกวางตุ้งได้แล้วนะคะพาไปดูข้อมูลจาก
อืม อืม
Global Times ค่ะรายงานบอกว่าการขนส่งทางรถไฟระบบเย็นหรือว่าโคเชนระหว่างจีนสปป.ลาวไทยเริ่มขึ้นแล้ว 24 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยเริ่มขนส่งสินค้าจากเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งนอกจากจะเป็นระบบขนส่งเย็นแล้วก็ยังเป็นเที่ยวขนส่งแบบไปกลับหรือว่า round trip ด้วยขนส่งสินค้าจากจีนลงมาปลายทางที่ไทยแล้วก็จากไทยกลับขึ้นไปถึงจีนได้เลยค่ะ
ซึ่งส่วนจากประเทศไทยนะคะเขาบอกว่าเป็นการขนทุเรียนจำนวน 414 ตันนะคะด้วยตู้คอนเทนเนอร์ตู้เย็นนะคะลำเลียงขึ้นราง 1 เมตรจากไทยนะคะแล้วก็ยกตู้ถ่ายขึ้นรางขนาด 1.435 เมตรมาตรฐานที่สถานีเวียงจันทร์จากนั้นก็มุ่งตรงไปประเทศจีนโดยผ่านขั้นตอนศุลกากรพิธีการต่างๆที่สถานีเวียงจันทร์ของสปป.ลาวค่ะเขาบอกว่าการขนส่งสินค้าจำนวนมากจากไทยขึ้นไปถึงกวางตุ้งโดยใช้ระบบรางนี้นะรัฐบาลจีนถือว่าเป็นการเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจระหว่างกัน หลังจากมีความร่วมมือกันอย่างดีมาโดยตลอดต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเมืองกวางโจวนะคะคือหัวใจของเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊านะคะ หรือที่รู้จักกันทั่วโลกว่า Greater Bay Area เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเวลานี้นะคะ โดยเชื่อมการค้าและก็โลจิสติกระหว่างเขตเศรษฐกิจอ่าวกับอาเซียนด้วยระบบรางนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การขนส่งขบวนนี้เนี่ยก็ยังเป็นการขบวนขนส่งแบบหนักด้วยนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานที่เป็นปกติของรถไฟค่ะ ที่สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักมากทั้งสองฝั่งของเครือข่ายรถไฟได้อย่างราบรื่นนะคะ ก่อนหน้านี้จีนเขาได้ส่งสินค้าในระบบขนส่งเย็นจากเซินเจิ้นมาถึงประเทศไทยแล้ว ตั้งแต่ 21 เมษายนของปีที่แล้วนะคะจำนวน 1,120 ตันด้วยกัน ก็เป็นสินค้าเกษตรค่ะ อย่างเช่นมอลต์ผักสดแล้วก็ขนมหวานด้วยแต่ว่าสำหรับเวลานั้นเนี่ยก็เป็นการขนส่งลงมาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ไม่มีการส่งกลับไปยังจีนอีกครั้งหนึ่ง โดยที่การขนส่งทางรถไฟครั้งนั้นใช้เวลา 7 วันนะคะสำหรับเส้นทางเซินเจิ้นมาถึงประเทศไทยค่ะ นับตั้งแต่เดือนธันวาคมของปี 2564 มาจนถึงมกราคมของปีนี้เนี่ยจีนและไทยได้ขนส่งสินค้าจากเขตเศรษฐกิจอ่าวรวมกันถึง 100 เที่ยวแล้วนะคุณผู้ชม น้ำหนักรวมๆเนี่ยมากถึง 1,157 ตันทีเดียวค่ะ โดยสินค้าที่ขนส่งทั้งหมดก็มีอยู่ 30 ชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเมล็ดพันธุ์พืช เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักร และก็เฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ
สินค้านี่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามณฑลกวางตุ้งเนี่ยคือศูนย์รวมการผลิตสินค้าแล้วก็จำหน่ายไปยังต่างประเทศของจีนนะคะ สร้างรายได้มากถึง 6.2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวในช่วงไตรมาสแรกของปี 2566 ค่ะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ร้อยละ 6.2 นะคะ เขาบอกว่าโดยอาเซียนเนี่ยเป็นคู่ค้ารายสำคัญของกวางตุ้ง มูลค่าการค้าระหว่างอาเซียนและกวางตุ้งก็มีมูลค่าถึง 1.57 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห มหาศาลมากทีเดียว มูลค่าการค้าของอาเซียนกับจีนนะเป็นที่1อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องสงสัยเลย แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย สำหรับข่าวการตลาดจีนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะไปดูเขาบอกว่าจีนตอนนี้เข้าไปลงทุนในเหมืองก๊าซในประเทศกาตาร์แล้ว แล้วเขาบอกว่าเป็นเหมืองก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยโอ้โห
ค่ะ โอ้โหไม่หยุดลงทุนเลยนะจี
สุดยอด
<laughs> ค่ะ แล้วฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับอาเซียน Plus ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์ของเวียดนามกันที่ตอนนี้คิดหนักทีเดียวค่ะ ว่าจะยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐดีหรือไม่นะคะ เพราะว่าข้อที่น่ากังวลเนี่ยก็มีอยู่หลายจุดทีเดียว เดี๋ยวไปดูตีแผ่พร้อมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับอาเซียน Plus และนี่คือทั้งหมดของอาเซียน 4.0 ออนไลน์ประจำวันนี้นะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่วันอาทิตย์หน้า 17 น.เวลาเดิมเลยค่ะ วันนี้แอมมี่พี่เน่งพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จีนลงทุนเหมืองก๊าซใหญ่ที่สุดในโลกในกาตาร์ สำนักข่าว CMG รายงานว่าซิโนเปกบริษัทด้านพลังงานรายใหญ่ของจีนได้ร่วมลงทุนในโครงการขยายกำลังการผลิตของเหมืองก๊าซในกาตาร์ โดยบริษัทซิโนเปกและบริษัทกาตาร์เอเนจีได้ลงนามในข้อตกลงการถือหุ้นของโครงการขยายกำลังการผลิตของเหมืองก๊าซทางตอนเหนือในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบัน ตามข้อตกลงบริษัทนี้จะโอนหุ้น 1.25% ของโครงการขยายกำลังการผลิตของเหมืองก๊าซธรรมชาติทางตอนเหนือให้กับซิโนเปกแสดงให้เห็นว่าทั้งสองบริษัทได้ร่วมมือกันอย่างรอบด้าน ในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 บริษัทซิโนเปกและบริษัทกาตาร์เอเนจีได้ลงนามในสัญญาซื้อขายก๊าซ LNG ระยะยาว 27 ปี โดยแต่ละปีบริษัทกาตาร์เอเนจีจะส่งก๊าซ LNG 4 ล้านตันให้กับซิโนเปก โครงการนี้จะทำให้การส่งออก LNG ของกาตาร์เพิ่มจาก 77 ล้านตันต่อปี เป็น 110 ล้านตันต่อปี กาบองส่งแมงกานีสให้จีนกว่าหมื่นล้านบาท สำนักข่าว CMG รายงานว่าประเทศกาบองในแอฟริกาใต้ได้ขายแร่แมงกานีสจำนวน 205,000 ตันให้กับจีนเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กกล้า เรือบรรทุกสินค้าพร้อมแร่แมงกานีสที่นำเข้าจากกาบองเดินทางจากกาบองถึงท่าเรือเทียนจินภายหลังผ่านการตรวจสอบแล้วจะขนส่งไปยังมณฑลกุ้ยโจวเขตหนิงเซียเพื่อให้วิสาหกิจต่างๆใช้ในอุตสาหกรรมต่อไปแร่แมงกานีสเป็นทรัพยากรชนิดสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า หินแร่แมงกานีสเหล่านี้มาจากประเทศกาบองมีมูลค่ามากกว่า250ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 10,200 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของศุลกากรเทียนจินกล่าวว่าขั้นตอนการตรวจสอบสินค้าเหล่านี้ได้ใช้มาตรการอำนวยความสะดวกหลายด้านและดำเนินการตรวจสอบในขณะที่เรือเทียบท่าทันทีจากนั้นปล่อยให้สินค้าออกจากท่าเรือภายหลังการตรวจสอบทันทีซึ่งช่วยลดเวลาที่สินค้าจะค้างอยู่ที่ท่าเรือให้น้อยลงสามารถนำสินค้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว ค้าข้ามแดนซินเจียงโดยรถไฟโตสุดในจีน ซินเจียงมณฑลชายแดนฝั่งตะวันตกของจีนกลายเป็นมณฑลที่มีอัตราเติบโตของปริมาณการค้าต่างประเทศเป็นอันดับหนึ่งของจีนในไตรมาสแรกของปี 2566 ซินเจียงกลายเป็นพื้นที่ที่สำคัญทางการค้าของจีนเพราะเป็นประตูสู่เอเชียกลางและยุโรปโดยใช้เส้นทางขนส่งสินค้าทางรถไฟ โดยศุลกากรเมืองอูรุมชีของเขตซินเจียงได้ประกาศว่าในไตรมาสแรกของปี 2566 การนำเข้าและส่งออกของซินเจียงมีมูลค่าสูงถึง 68,070 ล้านหยวนหรือประมาณ 639,600 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 80.3 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน นับเป็นอัตราการเติบโตสูงสุดอันดับที่ 1 ของจีน ทั้งนี้เพราะการค้าผ่านด่านขนส่งสินค้าดำเนินการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และรัฐบาลได้ประกาศใช้นโยบายที่อำนวยความสะดวกกับการค้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้บรรยากาศการค้าขายมีการปรับปรุงดีขึ้นต่อเนื่อง ทำให้การค้าต่างประเทศของซินเจียงทำงานได้ผลดี การนำเข้าและส่งออกของจีนและประเทศในเอเชียกลางที่ผ่านด่านซินเจียงเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 84.5 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2565 ซึ่งเติบโตร้อยละ 78.1 ส่วนการนำเข้าและส่งออกต่อประเทศรายทางตามเส้นทางสายแถบและเส้นทางหรือ BRI ก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 77.4 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2565 ขณะที่ปริมาณการค้าต่างประเทศของเมืองอุรุมชี ก็จัดอยู่ในอันดับต้นๆของมณฑลซินเจียง การค้าข้ามแดนเป็นความได้เปรียบดั้งเดิมของการค้าต่างประเทศของซินเจียง และในปี 2566 ด่านทางหลวง 11 แห่งของซินเจียง ได้ฟื้นฟูการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าโดยตรง ยิ่งสร้างโอกาสใหม่ให้กับการพัฒนาการค้าข้ามแดนของซินเจียง อาเซียนพลัสสัปดาห์นี้จับตาเวียดนามระวังตัวสูงสุดไม่กล้ายกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐ แล้วไปฟังเหตุผลยุโรปทำไมต้องลงทุนแบตเตอรี่รถยนต์ในอินโดนีเซีย ติดตามรายละเอียดในอาเซียน Plus วันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนนี้ เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.และออกอากาศซ้ำเวลา 20:30 น.ถึง 21 น.ทาง TNN ช่อง 16